สวัสดีพี่น้องที่ติดตามรับชมทางช่องสถานีหมอลำอีสานพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสได้มาที่บ้านพักหมอลำอีสานนครศิลป์พี่น้องมาเจออีลิง โอ้ยวันนี้ซ้อมกี่โมงลูก
วันนี
เมื่อ้ไหร่จะกลับศาลพระการบุรีคะ
วันนี้ซ้อมประมาณ หนึ่งทุ่มครับรันสคริปต์แรกตั้งแต่หนึ่งทุ่มยันจบสคริปต์เลยครับ
หรอ
แล้วก็เราจะมีลำเรื่อง ต่อซ้อมลำเรื่องต่อ
อ๋อกินข้าวยัง
ยังครับกำลังจะไปตักกับข้าว
ไปเลยจ้า
อ่า
ไปต่อพี่น้องมื้อนี้เฮามาอยู่ที่อีสานนครศิลป์พี่น้องสำนักงานบ้านพักข้าเจ้า อันนี้เวทีกำลังติดตั้งอยู่เนาะติดตั้งฉากนู่นนี่นั่น มายังสิผ้าเลาะพี่น้อง วันนี้มีโอกาสเพิ่นอนุญาตแล้วพี่น้องอนุญาตให้มาทำข่าวได้มาชมได้มาสัมผัสได้และก็มาดูมาติชมในวสันบา ชีวิตหลังห่านพี่น้องมันยังสิผ้าขึ้นเบิง เป็นแบบใด ต้องขอบคุณวัดโน้ตค่ะและก็เฮียหน่อยค่ะที่ให้โอกาสเฮียหันเมืองยโสมาทำข่าวอีสานนครศิลป์ในคลิปนี้ เปิดเผยแบบ ให้เบิงเห็นบ้าพี่น้อง เนี่ยฉากเป็นแบบใดจอเป็นแบบใด ก็ เนี่ย เบิงที่ละแบบนี้ เหลือแต่ไฟซองพี่น้องมันมืดเนาะ เหลือแต่ไฟส่องอยากให้ไปดูใกล้ๆก่อน อยากให้ไปดูใกล้ๆอืม ไกลๆเป็นแบบใดเบิ่งก็ดู นี่ อ๋อมันเหลื่อมเลย พี่พี่พี่ เพิ่นมาอันมองหัน ไม่ได้อยู่หันเนี่ยอยู่พี่พี่อยู่หมองพี่ว่าสันมาไม่ได้อยู่ตรงนั้นเอาเอาไว้ซะก่อน มันมาคันแล้วพี่น้อง มัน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 มาคันแล้ว ให้ก็อย่าฝ้าวตีดิอย่าฝ้าวว่าพี่น้องเพิ่นมาคันแล้วตัวนั้นนางฟ้าหรือว่าอาจารย์เทพีจะมาอยู่ตรงนี้ว่าสันว่าทั้งสองฟังไม่ได้อยู่ตรงนั้นแค่เอาใส่ไปก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันมีหม่องเมียนหม่องไปฝนมันตกแล้วเนี่ย เวลาฝนตกเนี่ยสาดมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ฝนกำลังสิลง เออจอก็ขยับมาชั้นนี่จะพี่น้องปกติจออยู่พุ่น ปกติจออยู่พุ่นยับลงมานี่ เป็นจังไดเป็นตาสะอ่อนเขาเจ้าเนาะโอ้สวยสวยสวย แต่ละวงเขาเจ้าก็มีคอนเซปต์เนาะ มีคอนเซปต์ในการทำฉาก มีคอนเซปต์ในการทำ อันรูปแบบเวที แต่ละปีละปี เบิ่งเอา เนี่ย ตอนนี้บ่ได้อยู่นี่เดี๋ยวเพิ่นยังบ่ได้ย้ายไปตัวอยู่เพิ่นสิตัดออกให้มันห้อยตัดออก ยังยังไม่ได้ตัด เนี่ย เจ้าขึ้นไฟ เดี๋ยว โอ้ย จะสิพาลงตารางวะเนี่ย จะพาลงตาราง นี่แหละพี่น้องมองเดินเนี่ยเขาจะสิลงมาลำ ฝนกำลังสิตกอันนี้ก็บ้านในวันนี้ที่จริงตอนนี้อยู่อยู่ข้างเวทีอยู่ข้างลำโพงพี่น้องอยู่ข้างลำโพงยังไม่จบให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆเนี่ย งานละเอียดนะพี่น้องงานละเอียดอยู่นะ ให้ดูใกล้ๆ เป็นกระจกเหลื่อมหยาบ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 เห็นปะ มันจะเอากระจกลงอีกเด่นมันมันมองชีเป็นไหนมันยังห่างอยู่ ชีวิตหลังห้างค่ะชีวิตหลังเวทีค่ะ อ๋อคือผู้งามอีหลานมาจากจังหวัดใด
มาจากร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อกะว่าแหละเป็นอย่างหนาคือหอบูด
แรงมาก มันเป็นแบบไหนค่ะ
เบิ่งหางคิวทีหลังโอ้เซตผู้ชายหรือเซตผู้หญิง
เซตหญิงค่ะ
อ๋อต้องต้องสวยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมปีแรกป่ะนี่
ปีแรกค่ะ
เต้นในเบื้องแน่
ติดน้องหมูขี้ไหม
เกินถือคีบป่ะล่ะ
บ้านถือกล่องปันไหนค่ะ
เอาตีอ๋อปกติเคยไปเต้นอยู่วงไหนมาก่อนไหม
เต้นลำซิ่งค่ะแล้ว
ลำซิ่ง
ค่ะ
แล้วก็มานี่
แม่นค่ะ
อืมนี่จักเดือนแล้วสอบเนี่ย
ประมาณเดือนกว่าค่ะ
เดือนกว่าเออเต้นได้หรอกเนาะ
ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
สู่ได้อีหล่าเด้อกินข้าวไป
ค่ะขอบคุณค่ะ กินแล้วค่ะ
ไปต่อ อาสิกินคำใหญ่หลายสูผู้เย็นผู้ย่าผู้หญิงน่ะอาประสันปลาบอกเนาะ โอ้ยเดี๋ยวยังกินน่ะ
หมกหน่อไม้กับอัน
เป็นตาแซ่บแต่หมกทำไมใส่หมาบ่โอ้บ่แม่นใส่หมูบ่
ใส่จ้า
เอาตี แซ่บดอกเนาะ บ่แซ่บจักสิว่าจังได๋นะแม่ครัวใส่ผงชูรสหลาย
ผมข่อยลวงเบิดแล้ว
อืม ยังสิมี ข้าวเบิด ข้าวเบิดเหลือแต่ สวัสดีจ้า กินได้หลายสิมีแห้งเต้นสาวยโสคนโก เต้นถึกมูบ่ล่ะนะฮะ
ดูอยู่แม่
อืม
แน่บ่ถึงแน่แล้วบอกไปคือ
แซ่บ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  มีอีหยังเนาะทางผุนเขาเจ้ามีชุดบ่ให้จังได เดี๋ยวไปจอบ อันนี้โรงเก็บชุดโรงโรงทำชุดโรงทำ ทำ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 อุปกรณ์การแสดง อึบเนี่ย โรงงานนรกเหรอจ๊ะโอ้เราสะออดแล้วกินข้าวตี
สวัสดีครับ
นี่จ้า
เอสอุปกรณ์ครับ
บ่ อุปกรณ์ยังล่ะ
อุปกรณ์นั้น
ใช้ชุดฟ้อนเสิร์ฟ
ใส่ใส่
งามบ่
ใส่โชว์ครับผม
บ่งาม เจ้าภาพคืนงานให้จังได๋สู อืม
สวยจับไม่หลับในเมาน็อกบนเวที
สวยสับไม่หลับในค่ะเมาเหล่าขาวเต้นโต๊ะห่านค่ะเคยเห็นบ่
คุณผู้ชมบอก
จ้ากินได้หลายมือแรกก็เต้นมาได้
สวัสดีค่ะ
ค่ะอันนี้พวกตีนผีเหรอ
แม่นค่ะแม่เปล่าอยู่นี่
ตีนผีคือแบบว่าเหยียบฟ้าวเลี้ยงไม่สิบทันวันที่สามสิบสินะอันนี้หัวหน้าแก๊งเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับหัวหน้าทีมเมโปเนาะ เมโปตีนผีค่ะงานเล่ง
พวกนั่งอยู่นี่
งานเล็งครับผม เหลือเวลาจากมือหามือก่อนเปิดวง เหลือสี่
สี่มือ
เอาเขาจะกาเอาแล้ววันที่สามสิบสองทุ่มไหม
อ๋อสองทุ่ม
แล้วสามทุ่มเขาใส่เลย
อันนี้โชว์โชว์อย่างสีเขียวเนี่ย
ชุดฟ้อนเสิร์ฟครับ
ฟ้อนเสิร์ฟสีเขียวป่ะ
มีสองสีครับเขียวกับม่วง
เขียวก็เขียว มันขึ้นไฟบอลละสีม่วง
นั่นเดี๋ยวครับ เป็นม่วงแบบ ม่วงที่มันแต่งเพชรเอาเพชรซอยเห็นมันดึงสีขึ้นไหมครับ
เพราะว่าอย่างก็สิถามบอกฉากมันงามมันขยำชุด
เนี่ยพูดคุณว่าคุณงามสา
อืม ชุดอาจจะสวย เนี่ยแยกชุดแล้วเนี่ย
ตอนนี้เหลือสองทีมครับ
แล้วสองทีม
ครับเหลือผู้ชายสีม่วงกับผู้ชายสีเขียว
อืม เอาเร่ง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  สนามรบผู้ใดขึ้นมาอยู่หัน ชุดอีหยังคือจะเป็นอันแบบนั้นไหม เนี่ยนะ
เอา
เออ
หัวผีตาโขน
ปีตะคนอีกแล้วติ
เป็นในในโชว์เปิดครับเป็นตัวเอกโชว์เปิด
อ๋อเป็นตัวเอกโชว์เปิด โขนกับโขนเอา แซ่บบ่ตำมะฮุงน่ะคือบ่เอิดเนี่ย
กินน้ำ
แม่ล่ะสู้อื้ออีมน่ะจังมาเอิดแหม่ โอ้ กินได้หลาย อันนี้ทั้งกินทั้งไห่มึงสิล่ะ
เผ็ดมากเลยค่ะ
เฮ็ดก็จะไปกินเต้ล่ะ
แซ่บมันหยุดบ่ได้
อืม
ร้านส้มตำอะไรนะพี่อาร์ตี้
ไม่แน่
อืม
ทำไมมันเป็นหรอ ไปเย็บตัวพี่ยู พี่ยูมาเย็บตัวนี้
เออ อันนี้เขาเสียสุกระบอกอันนั้นใช่ไหม พาพาปิดเลยบอก
ผ่ากลางเพชรมาเฮ็ดเป็นส้มป่วยสีเลย
ปิดข้างนอกทั้งข้างนอกทั้งข้างใน
ทั้งข้างนอกทั้งข้างใน ผ่ากลางเพชรเท่าอยู่ลงอยู่สีทองอ่ะหมดไง
อย่ามาคนใส่ปูให้ขาเดียวเถอะ ไอพี่ ไอพี่เบิ้ง
ฝนสิตกแล้ว คืมปะล่ะ
แล้วปูสองกิน
อันนี้หัวอย่างหัวกวางมันคือจังไดเนี่ย
พวกปลาหมึกสาม
โอ้ยอะไรเนี่ย ผ่าเพอโอ้คุณเอาพี่น้องนี่แหละบรรยากาศโกดังชุดของอีสานนครศิลป์แต่ว่าพอเขาได้เป็นรูปเป็นร่างบันไดดอกพี่น้องชุดเก่าพออยู่ในกระสอบ สิเป็นแบบนี้ นี่บรรยากาศที่บ้านพักหมอลำคณะอีสานนครศิลป์โอ้ยฉากเก่าเลยพี่น้องเฮ็ดไอ้แง่อยู่เนี่ย อืม สิเป็นแบบนี้ น้ำเซาะเบิด น้ำเซาะหมด นี่เขาเจ้ากำลังเฮ็ดโครงใส่ผ้าผ้าที่บอกว่าเป็นชั้น เนี่ยเพื่อมาให้มันปลิว สิเป็นแบบนี้
แม่กูด่าคุณไปหนึ่งเนี่ย
เอามีมีมีหอดหมองจองที่ตัวเนี่ย พักผ่อนสอบอีกยามโมง
ทุ่มหนึ่งครับรอรันเสร็จทันที
ก็สะอ่อนเนาะ หานอนเออสวยอยู่
เราสามารถที่จะเรียกนะ ช่วยดีไซน์หรือคิดไปกับคนทำโชว์แล้วพอโชว์เนี้ยมันไปออกต่อสายตาแฟนคลับแล้วแล้วเขามาชอบใจ มันเหมือนมันไม่